อ่าแบนเนอร์ YouTube นะคะ ขนาดของมันนะคะ จดเอาไว้ได้จดเลยนะคะ เพราะเวลาคุณไปแต่งภาพ คุณจะไม่สามารถ เอาปกนั้นไปใส่ได้ถ้าขนาดมันไม่เพียงพอนะคะ ขนาดแบนเนอร์ของ YouTube นะคะ มี ขนาดคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลค่ะ พิมพ์ได้พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ได้พิมพ์เลยขึ้นไปนะคะ พิมพ์ขนาดขึ้นไป สองห้าหกศูนย์ นะคะ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นี่คือขนาดของแบนเนอร์ช่อง YouTube นะ ถ้าใครเนี่ยกำหนดขนาดไม่ถูกต้อง แต่มีขนาดบรรจุของไฟล์ภาพนะคะ เกินกว่า สี่ เมกะไบต์ขึ้นไป เกินกว่า สี่ เมกะไบต์ขึ้นไป ถึงจะสามารถใส่เป็นรูปปกแบนเนอร์ได้ ฉะนั้นมือใหม่ทุกๆคนเนี่ยจะยังไม่เข้าใจแน่ๆแหละว่าปกแบนเนอร์คืออะไร วันนี้ครูป้อมจึงมาให้ความรู้นะคะว่าแบนเนอร์หมายถึงภาพที่อยู่ตรงข้างหลัง background ช่องคุณน่ะ ข้างบนสุดเลยเวลาคนกดเข้าไปดูช่องคุณน่ะ ใน YouTube อ่ะ เขาจะเห็นอะไรก่อนนะคะ เขาจะเห็นปกแบนเนอร์ก่อน ฉะนั้นปกแบนเนอร์ต้องทำสวยๆนะคะ เพื่อที่จะให้คนมาติดตามเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับอะไร เอารูปภาพที่เกี่ยวข้องขึ้นไปนะคะ เอารูปภาพที่เกี่ยวข้องขึ้นไปเนี่ยไปทำไปทำเป็นปกสวยๆขึ้นไป และปกจะสวยได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจว่ามุมมองแต่ละอุปกรณ์มันไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาคุณตกแต่งรูปภาพ คุณจะต้องรู้มุมมอง บางคนนะคะ ไปแต่งภาพซะดีเลย แต่ไม่เข้าใจว่าไอ้ขนาดกับมุมมองเนี่ย มันไม่ใช่ และทีนี้พอโหลดขึ้นไป ก็จะงงว่าทำไมฉันแต่งภาพตั้งสวย ทำไมมันขึ้นมาแบบนี้ ทำไมมันไม่โชว์แบบนี้ ทำไมโทรศัพท์ฉันเห็นแค่หัวตัวเองไม่เห็นรูปช่อง ไม่เห็นอักขระที่ใส่ลงไป ต้องรู้เรื่องนี้ค่ะ โอเคไหม ต้องรู้เรื่องนี้นะ พื้นฐานต้องรู้เรื่องนี้ แบนเนอร์คืออะไรขนาดเท่าไหร่นะคะ ความจุคือไม่เอ่อเกินกว่า สี่ เมกะไบต์ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สี่ เมกะไบต์ มันไม่ให้โหลดเป็นรูปปก นะคะ โอเคนะ อ่า ทบทวนนะคะ แชร์เอาไว้ แชร์เอาไว้เพื่อที่จะให้คุณน่ะทำเรื่องนี้อย่างถูกต้องและมีแล้วมีวิธีการ มีกระบวนการมีวิธีการที่คุณจะเอาไปปรับใช้ในการทำช่อง YouTube ของคุณอย่างถูกต้องนะคะ มุมมองแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เวลาเอามือถือดูก็อีกแบบ เวลาเอาคอมดูก็อีกแบบ เวลาดูบนจอทีวีก็อีกแบบ ฉะนั้นแล้วต้องทำให้การที่เราตกแต่งรูปแบนเนอร์ปกขึ้นไปอ่ะ มันครอบคลุมทุกอุปกรณ์บนการใช้งานของคนดูของเรานะคะ